กินตำบักหุ่งรอบดึกเพื่อนๆอันนี้ประมาณสามทุ่มแล้วมั้งเนาะ ตอนไข่ เป็นผงชูรส มะเขือในตู้เย็นหน่วยหนึ่ง ก็จะเป็นพริก บ่ฮู้ว่าปอกเหลือบ่เนาะจ้ะ นี่ เป็นผงชูรส ตำแซ่บๆกันเนาะเพื่อนๆได้ใส่ ใส่ลงไป จะเป็นปู บ่แม่นเว้าหรอกบ่เนาะเพื่อนๆ จ้ะ ใส่แต่บักกอก เป็นผงชูรส เป็นผงชูรส บักกอกนำถ้ายายพามาตำบักหุ่ง มื้อนี้ยายจะใส่แต่บักกอก ตำแซ่บๆกันเนาะเพื่อนๆได้ใส่ ใส่ลงไป จะเป็นปู บ่แม่นเว้าหรอกบ่เนาะเพื่อนๆ มะเขือในตู้เย็นหน่วยหนึ่ง มะกอกน้ำถ้ายายพามาตำบักหุ่ง นี่ก็จะเป็นพริก บ่ฮู้ว่าบักกอกเหลือบ่เนาะจ้ะ มีมะกอกน้ำถ้ายายพามาตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งรอบดึกเพื่อนๆอันนี้ประมาณสามทุ่มแล้วมั้งเนาะ นอนไข่ กินตำบักหุ่งรอบดึกเพื่อนๆอันนี้ประมาณสามทุ่มแล้วมั้งเนาะ นอนไข่ มื้อนี้ยายจะใส่แต่บักกอก ตำแซ่บๆกันเนาะเพื่อนๆ ยายใส่ อยู่หลายมื้อมื้อนี้นึกจะกินตำบักหุ่งจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพามากินตำบักหุ่งรอบดึก นอนไข่อยู่ นอนไข่อยู่สามมื้อ ใส่แต่บักกอก ยายสับบักหุ่งก่อนจ้ะ ยายมีปูดอง ปูนาดอง มะกอกน้ำถ้ายายพามาตำบักหุ่ง ยายสับบักหุ่งก่อนจ้ะ ยายมีปูดอง ปูนาดอง ยายสับบักหุ่งก่อนจ้ะ ยายมีปูดอง ปูนาดอง มื้อนี้ส่งไข่แน่ ส่งไข่แน่ให้กินตำบักหุ่ง นี่จะเป็นผง ผงชูรส กินตำบักหุ่งรอบดึกเพื่อนๆอันนี้ประมาณสามทุ่มแล้วมั้งเนาะ ตอนไข่ จ้ะ ตำแซ่บๆกันเนาะเพื่อนๆได้ใส่ มื้อนี้ยายจะใส่แต่บักกอก บักกอกนำยายพามาตำบักหุ่ง นี่ก็จะเป็นพริก บ่ฮู้ว่าบักกอกเหลือบ่เนาะจ้ะ มีอยู่หลายมื้อมื้อนี้นึกอยากกินตำบักหุ่งจ้ะเพื่อนๆ ยายพามากินตำบักหุ่งรอบดึก ใส่แต่บักกอก กินตำบักหุ่งรอบดึกเพื่อนๆอันนี้ประมาณสามทุ่มแล้วมั้งเนาะ ตอนไข่ จ้ะ ตำแซ่บๆกันเนาะเพื่อนๆได้ใส่ ยายสับบักหุ่งก่อนจ้ะ ยายมีปูดอง ปูนาดอง ยายสับบักหุ่งก่อนจ้ะ ยายมีปูดอง ปูนาดอง มื้อนี้ส่งไข่แน่ ส่งไข่แน่ให้กินตำบักหุ่ง แซ่บผักซ้ำนี่ละจ้ะ ใส่ลงไป จะเป็นปู บ่แม่นเว้าหรอกบ่เนาะเพื่อน ใส่ลงไป จะเป็นปู บ่แม่นเว้าหรอกบ่เนาะเพื่อน